แซบอีหลีเด้อจ้า อร่อยไม่อร่อย ดูเอาเอง นี่ค่ะ เคลียร์จานนะคะ สภาพก่อนหน้านี้เป็นอะไร ทายซิเอ่ย Eeds channel สวัสดีค่ะ ตำไหลบัวกุ้งสด
ไหนว่าไหลบัว
ไง นี่ไงไหลบัว นี่ไงกุ้ง ตำแซลมอน
เผ็ดไหม ลืมบอกนะว่าเผ็ดไหม
เผ็ดไหม เผ็ดมากไหม ตำแซลมอนค่ะ นี่ลองอันแรกก่อน เห็นไหม ตำแซลมอน ตำแซลมอน ปลาร้านัวมากเลย โอเลยเนาะ
แต่ชุมพรยังสู้ได้ มีอยู่ร้านนึงชุมพรก็อร่อยนัวกว่านี้ เป็นคนอีสานทำงานออฟฟิศ แล้วก็ลาออกจากงานออฟฟิศ แล้วเป็นคนชอบกินชอบอะไรอย่างเงี้ย มีแบบตำแปลกๆ ตำหน้าเทศกาล ตำกระท้อน ตำปิง ตำไอ้นั่น ตำไอ้นี่
นี่อยากกินตำไอ้นี่ ตำหมูยอ เอ้ย ไม่ใช่ ตำลูกยอ ตำลูกยออร่อยมาก แต่ต้องให้คนอีสานแท้ๆ ตำนะ เราตำเองมันไม่อร่อย ตำไหลบัวกุ้งสด อันนี้โอเค
นี่เค็มไปหน่อยนะ นิดนึง เค็มไปนิดนึง เอาแบบปูมาเค็มเลย
ใช่ เขาใส่ปูมาเค็ม เมื่อก่อนอ่ะ ไม่เคยคิดว่ากระถินกับอันเนี้ยอะไรนะ ใบผักชีอะไรนะ
ผักชีลาว
ผักชีฝรั่ง มันจะเข้ากัน อร่อยดีนะ เส้นมันเหนียว ไปไหม
เดี๋ยวกรกฎาก็ได้มาประชุมสุราษฎร์บ่อยแล้ว พอเปิดแล้วอ่ะไม่มาประชุมทางมิตรแล้วเขตได้มาสุราษฎร์
อืม
ไม่ประชุมจันทร์เช้าก็ศุกร์นั่นแหละได้ไปได้นครอ่ะพออยู่ในเมืองอ่ะ มาประชุมถึงก็
อืม
ได้
ได้ย้ายกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ ไปย้ายมาสุราษฎร์เมื่อไหร่
เดี๋ยวรอดูเนี่ยกันยาเนี้ยมีเกษียณคนหนึ่ง ที่นคร
แต่ไม่ลงเกาะอ่ะ
ไม่ลงแล้วแหละเพราะว่าเพิ่งมาจากเกาะ
อืม
ตำแต่ว่าน่ากิน
หืม อะไรเพิ่มนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูยังมีมะม่วงอีก
อืมอืม ผ่านไหม ได้อยู่
ได้อยู่
รสจัดหมดเลย
ฮะ
เผ็ด
เออนั่นแหละ เผ็ด
เผ็ดไม่เผ็ดน้ำตานองเลย
เผ็ดอันเนี้ยเผ็ด กินได้อยู่ไม่เผ็ด
อืม
ไม่เผ็ด
อืม
น้ำมันต้องคลุกอ่ะพอคลุกมันก็ได้อยู่
อืม เค็มดี เผ็ดปากเจอ
เราไปทำเสื้อแขนยาวไว้สำหรับเวลาเล่นพายอะ เสื้อแขนยาวอะ เวลาไปเล่นในนั้นอะ
เออ ต้องซื้อชุดเหมือนของพี่ตุ้มมา มันไม่ดำ
ของนั้นยืมเขา ไม่มี ของเองไม่มี ยืมมาหมดเลย
แต่เดี๋ยวต้องซื้อแบบนั้นละ
ว่าให้เขามาสอน ให้หัวหน้าตรวจอะ แล้วคนจะเกษียณนั่นนะ
หลงไปหนึ่งรายการ หมูแดดเดียว
ตากแดดอยู่ แต่ไม่มีแดด
แดดน่าจะไม่มา เผ็ด หรือเพราะเราอิ่มหรือว่ามันไม่กรอบ เอา น่าจะอิ่ม ต่อเสียดาย โชคดีมากเลยนะ ฝนไม่ตก
ไปพังงาก็ไม่ตก ไม่ตกเหมือนกัน ไปพังงาก็ไม่ตก แต่ระหว่างทางอะตกมั่งหยุดมั่งตกมั่งหยุดมั่ง
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ฉ่ำๆ ด้วยความเสียดายค่ะ กวาดได้เรียบ บรรเลง อ่ะ ชิมเลย ชิมเลย นี่ค่ะ เพื่อนร่วมทริปนะคะ
ดู
อ่ะ ดู ดู อ่ะ โอไหม
อันนี้เปรี้ยว
ค่ะ เปรี้ยวใช่ไหม ใช่ไหม สรุปว่าแถวเนี้ยเปรี้ยวเมื่อกี้
อันนี้เริ่มเปรี้ยว
อ่ะ คำสุดท้ายค่ะ หมด อันนี้คือดอกอะไรอ่ะ มันน่าจะกินได้นะ ถ้าเขามาประดับนะ แต่เราก็ไม่กินอ่ะ
เคลียร์ปะ
เคลียร์ค่ะ เคลียร์พื้นที่ค่ะ เคลียร์จานค่ะ คำสุดท้ายนะคะ เรามาชิมข้าวเหนียวมะม่วง ใช้ได้ไหม ใช้ได้อยู่
ไม่หวานมาก
มะม่วงอ่ะ มะม่วงเปรี้ยวไหม
มะม่วงไม่เปรี้ยว
ถ้าหน้ามะยงชิดเขาจะมีข้าวเหนียวหน้ามะยงชิดด้วยนะ ข้าวเหนียวมะยงชิดอะเขาก็อร่อย ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
วันนั้นกินชุมพรกิโล ข้าวเหนียวโล 180 มะม่วงโล 160 พี่ลองซื้อมากิน 240 เลี้ยงน้องที่แบงค์ ไม่ พอนั้น พอนั้น
ถ้าอย่างนั้นนะพี่ต้องกินยกแข่ง
เขาว่าอร่อยสุดยอดของชุมพร มาทำยูทูบ พี่ก็เลยตามไปกิน หอมกลิ่นมะม่วงปลูกล็อกของเขาอะ ไม่มีเสี้ยน ปลูกเองละอะไรของเขาไม่รู้ ก็อย่างนั้นนะพี่
แต่ถ้าถามอีว่ามะม่วงออกเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอนี่
เปรี้ยว
พี่กิน เมื่อกี้พี่กินไม่เปรี้ยวอ่ะ
มันเปรี้ยวกว่า เมื่อกี้ลองอันนี้ เดี๋ยวลองชิมนิดนึง
ถือว่าปกติมันต้องหวานกว่านี้ไง
มันต้องหวาน
ไม่หวานเท่าไหร่หรอก แต่ก็ถือว่าไม่หวาน
แต่ว่าถามว่ารสชาติโอไหม รสชาติโอนะ ผ่าน
ข้าวเหนียวเขานิ่ม กะทิไม่หวานมาก ใช่ไหม
อันนี้ไม่เปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวนิดนึง
อ๋อเหรอ
แสดงว่าถูกปากพี่ตุ้ม
กินได้
เออ
ที่นครก็อร่อยนะเจ๊จ้อยท่าม้า
เอออันนั้นอร่อยจริงอืม
อันนั้นอร่อยเออเจ๊จ้อยก็อร่อย
อร่อยจริง
พี่ที่บ้านพี่ซื้อกินข้าวเหนียวอ่ะเด็กๆจะไม่ค่อยกินมะม่วงเขาจะกินแต่ข้าวเหนียวกัน
อืม อืมอืมอืม
ซื้อทีครึ่งโลกินทีครึ่งโล
แล้วถามพี่แต่วันเนี้ย ข้าวเหนียวไม่เด้ง เหมือนทุกครั้งที่กิน
เนาะ
น่าจะก็ทำเยอะเปียกไปหน่อยนึง
เปียกไปสักหน่อยไหม
หรือเขาอาจจะมูลใหม่ๆมันอาจจะยังไม่เด้งเต็มตัวเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะใช่
ไม่เป็นเม็ด ไม่เป็นเม็ดมากใช่ไหม แต่ของเขาจะดูแพงเพราะเขาใช้มะม่วงไอ อันชันไงมันไม่ได้สีขาวไง
อืม ใช่
ร้านป้าจ้อยแกจะขาว
แต่ว่ารวมๆแล้วอร่อยอืมอร่อย น้ำกะทิข้าวราดก็โอนะ
ไม่หวานมาก ได้แหละ
อยากให้พี่ตุ้มได้กินหน้ามะยงชิด หน้ามะยงชิดก็อร่อยทำอ่ะ คือถ้าถามวันนี้ ข้าวเหนียวก็เปียกไปนิดนึง จะถามว่าอร่อยไหมอร่อย แต่ของนครนะอีชอบกิน เจ้านั้นอร่อยจริง
ของป้าจ้อยอ่ะท่าม้า
อืม อืม
กินตั้งแต่โล60ตอนนี้โลเท่าไหร่ร้อย
เอ้ยเกือบ200แล้วนะข้าวเหนียวเดี๋ยวนี้
ครึ่งโลเท่าไหร่60 บาท
อืม
เฮ้ย80 160แล้วตอนนี้ข้าวเหนียว
อืม
กินแล้วเนี่ย
คนละคำคนละคำคนละคำแบ่งกัน พี่ยังอ้วนได้อีก <laughs> ก็พออิ่มพอดีสองคนนะ
คนเดียวไม่หมด
คนเดียวไม่หมด แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่กินอะไรเลยอ่ะคนเดียวหมด แต่มันมาร้านนี้แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่กินอะไร
นี่ถือว่ากินเยอะแล้วนะ
เยอะเยอะ เพราะฉะนั้นเมนูอื่นเดี๋ยวเราพักสักครู่
ลดมาตั้งหลายวัน กลับไปชุมพรก็ต้องไปออกกำลังกายต่ออยู่บ้านกินโอ้ยแต่การ
หมดแล้วค่ะคำสุดท้าย ผ่านเมนูนี้จบไปได้ด้วยดี ร้านแซ่บอีหลีเดอร์2สุราษฎร์ธานีข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยค่ะ เดี๋ยวให้ดูสภาพจานนะคะ อร่อยไม่อร่อย ดูเอาเอง นี่ค่ะ เคลียร์จานนะคะ สภาพก่อนหน้านี้เป็นอะไร ทายซิเอ่ย โอ้ย อิ่มมากเลยค่ะทุกคน ท้องจะแตกแล้วค่ะ วันนี้เพื่อนมาหานะคะ เพื่อนมาเยี่ยม เพื่อนมานอนด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนอยากทานอะไรแซ่บๆ นะคะ ก็เลยพามาที่ร้านแซบอีหลีเด้อ 2 จ้า ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เพื่อนเดินทางมาจากนครศรีธรรมราช ผ่านมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีมานอนด้วยหนึ่งคืน และเพื่อนทำงานประจำอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะ สุราษฎร์ธานีจะเป็นส่วนกลางค่ะ จะอยู่ตรงกลางเลย ใครไปใครมานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ